ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พระเอกดังโบกมือลาช่องสาม ไม่ต่อสัญญา พระเอกดังโบกมือลาช่องสาม ผันตัวเป็นอิสระอีกราย พร้อมเหตุผลชัด ไม่ต่อสัญญา พระเอกดังโบกมือลาช่องสาม ผันตัวเป็นอิสระอีกราย พร้อมให้เหตุผลชัด อยากทำอะไรใหม่ๆ ไปเล่นซีรีส์บ้าง เรียกว่าออกมาเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วสำหรับพระเอกรูปหล่อก๊อต อธิพัฒน์ ฐานิช ที่ล่าสุดออกมาเปิดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ว่าตอนนี้ได้หมดสัญญากับทางช่องสามแล้วเรียบร้อย โดยก๊อตกล่าวว่าเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวแล้วครับ หมดสัญญาช่วงกลางปี จริงๆ พอหมดสัญญาทางผู้ใหญ่ถามว่าจะต่อหรือไม่ต่อ แต่เรารู้สึกว่าข้างนอกมีโอกาสมาเรื่อยๆ เราก็อยากทำอะไรใหม่ๆด้วย ไปเล่นซีรีส์บ้าง ตอนนี้เราเลือกรับงานเองเป็นส่วนใหญ่ เราคิดว่าตัวเองตัดสินใจเอง แต่ก็มีเลขาคอยช่วยประสานงานให้ แต่เวลาเราตัดสินใจอะไร ทำไม่ทำ ใช่ไม่ใช่ คิดเองครับ พอเราดูแลตัวเองแล้ว ก็เหมือนเป็นอีก step ที่เราโตขึ้น ถ้าถามว่าจะมีโอกาสไปอยู่สังกัดอื่นไหม หนุ่มก๊อตก็ปฏิเสธทันที โดยเจ้าตัวบอกว่าอยู่แบบนี้ก็ happy ดีแล้ว ขอลองลุยด้วยตัวเอง เพราะเราไม่ใช่เด็กๆ เราก็มีประสบการณ์ คิดว่าโอกาสในวงการนี้ก็มีหลากหลายแนวมากๆ ลองหาไปเรื่อยๆ หางานที่เราชอบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ